เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ทางด้านสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กำหนดจัดกิจกรรมการจัดต้นไม้เพื่อสร้างความมั่นคงและทัศนียภาพที่สวยงามแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยมีกำหนดการในเวลา เก้านาฬิกา ในอำเภอหนองไผ่จะต้องมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมดังกล่าว ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองไผ่ โดยมีข้าราชการจากหลายหน่วยงานร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาดังกล่าวนายอำเภอหนองไผ่ยังไม่เดินทางมา จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนถึงเวลา สิบนาฬิกาเศษก็ยังไม่มา จึงมีการโทรศัพท์ติดต่อไปยังนายอำเภอ ก็ได้รับการตอบกลับว่าไม่สามารถเดินทางมาเป็นประธานได้ เนื่องจากติดราชการ ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานเกิดอาการเซ็งกันทั่วหน้า เพราะไม่มาก็ไม่บอก ปล่อยให้นั่งคอยกันเป็นชั่วโมง และได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานของนายอำเภอด้วย เนื่องจากว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่นานมานี้ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน จนต้องเชิญนายสิริชัยจันทร์พัทริน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองไผ่ขึ้นเป็นประธานกล่าวแทน ซึ่งการจัดกิจกรรมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองไผ่ได้รับความร่วมมือจากหมวดกรมทางนาเฉลียง เทศบาลตำบลหนองไผ่ โดยมีนายพนมแดงประภัย ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองไผ่กล่าวรายงาน พร้อมตัดริบบิ้นปล่อยขบวนออกทำกิจกรรมดังกล่าว นายพนมแดงประภัย ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองไผ่เผยว่า การไฟฟ้ามีภารกิจหน้าที่ในการส่งผ่านพลังงานไฟฟ้าที่มีความมั่นคง เพื่อตอบสนองการให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟทั่วประเทศ หนึ่งในปัญหาที่สำคัญ คือการเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องในระบบจำหน่าย ที่มีสาเหตุจากอุปกรณ์ในระบบจำหน่าย หรือสาเหตุเกิดจากสัตว์และภัยธรรมชาติ สาเหตุหลักอันดับต้นๆ คือต้นไม้ ซึ่งเกิดจากกิ่งไม้แตะหรือพาดไปบนสายไฟฟ้า ทั้งนี้จึงเป็นการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันทั้งผู้บริหารและพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้ รักษาต้นไม้ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้กับสายไฟฟ้า จึงได้มีการฝึกอบรมให้มีความรู้และเข้าใจที่ถูกต้องในการตัดหรือลิดรอนกิ่งไม้ต้นไม้ที่ถูกวิธี เพื่อสามารถควบคุมทิศทางการเจริญเติบโตของต้นไม้ให้ห่างจากแนวสายไฟฟ้าได้ โดยไม่ทำให้ต้นไม้ตาย โดยก่อนการเริ่มงานในแต่ละครั้ง พนักงานจะต้องทำ เค วาย ที หรือการเน้นย้ำให้เกิดความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่จุดแรกหน้าเต็นท์จำหน่ายรถยนต์ ร้านตุ่นเจริญยนต์ ไปจนถึงบริเวณทางเข้าฟาร์มไก่แสงทอง โดยจะแบ่งดำเนินการเป็นช่วงๆประมาณสี่ช่วง และชาวบ้านสามารถแจ้งให้ไปตัดกิ่งไม้หรือต้นไม้ภายในรั้วบ้านได้ โดยทำเป็นหนังสือแจ้งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองไผ่ ศักดิ์ชัยวชิระริมปกรณ์ รายงาน
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.